โอ้ได้เกือบมาคูไปวัดมากวะ ร่อนใส่ได้พอดีละมั้งนี่โอ้งามอยู่ดิล่ะ
โอ้ยแขกกับปัญหาเลยเนาะคน มึงไปวัดเกิบเฮีย แขกเจ้าคือมาก่อนข่อยคือปัญหาข่อยนี่ โอ้ยให้เขาเจ้ามาส่งนี่
ไม่ข่อยได้รับพรแล้วข่อยก็กลับก่อนแล้ว ข่อยก็มาถามนะเจ้ากินเขาวอยู่เนาะเกือบคือบ่ใส่อ่ะนะ
โอ้ยยางออกมาละเกิบเฮียยังวะ
แม่นอยู่บ่
โดนโดนไปวัดเที่ยหนึ่งกลับมาเกิบเฮียซ้ำ หาจนเข้าเจ้าเมื่อเบิด
เกือบ
ก็ยังบ่พออยู่เกิบ
เกือบเฮียเออเฝ้ามามานี่ข่อยสิบอก
เป็นหยังอ่ะ
ข่อยสิค่อยค่อยเฝ้ากลับมาก่อนนี่ข่อยได้เกือบใหม่มาคู่นึง
ฮะแม่นติ
เออ
โอ้ย
นี่บักยังงามพุ่นน่ะ
เอ้า อันนี้มันเกิบข่อยดิเนี่ย
เอ้าเกือบเจ้าอ่ะ
แม่น
โอ้ยหาขวมึงเอ้ย <laughs> อันผิดตัวนี้เอ้ย
โอ้ ย แล้วพ่อมันบ่เห็นล่ะแม่ แล้วโดนข่อยใส่เทียเจ้าบ่เห็นซื่อๆนี่นี่คู่นี่
โอ้ยหลงผิดตัวนี้
โอ้ยคนยางบ่ใส่เกิบมาเงืดหลาย